ให้ทั่วประเทศเป็นเขตขัน อย่างรากเหง้าเป็นรากฐานเนิ่นนานวัน สถาบันพยุงค้ำธำรงไทย
บรรพชนรวมเลือดเนื้อเพื่อสร้างชาติ ทุกหยดหยาดคือแก่นสารที่ขานไข ทรัพย์ในดินสินในน้ำส่องอำไพ ร่มเย็นใต้วัฒนธรรมดำรงมา
งามแสงธรรมประทีปทองส่องวิถี ดลชีวีรู้ซึ้งถึงคุณค่านำทางชนยืนหยัดด้วยศรัทธา ศาสนาขัดเกลาจิตให้คิดดี
ชาติร่มเย็นงามเรืองรองผ่องพิพัฒน์ ด้วยร่มฉัตรคลองแผ่นดินทุกถิ่นที่ ชาติพ้นภัยด้วยปรีชาพระบารมี ทั่วธานีเจิดจำรูนศูนย์รวมใจ
ด้วยศักดิ์ศรีถิ่นขวานทองก้องประกาศ เรามีชาติล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งไหน ศาสนาบอกนิยามความเป็นไทย เป็นสุขใต้ร่มฉัตรกษัตรา นี่คือขบวนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จากชาวคุ้มเทพพลประดิษฐาราม
นี่คือ3สถาบันหลักที่เป็นสถาบันที่พวกเราเทิดทูนนะครับ แล้วก็เป็นหลักในการยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยเราครับ
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ขบวนนี้นะครับ ประดับตกแต่งนะครับ อย่างสวยสดงดงาม มีขันหมากเบงนะครับ มี บายสีใหญ่นะครับ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับ พระมหากษัตริย์ไทยของเรานั่นก็คือรัชกาลที่ 10 นะครับ รวมถึงศาสนานะครับ ซึ่งเป็นที่ศรัทธา
ประพัฒชาติ ดารดาษทั่วแผ่นดินถิ่นสมัย พระเสด็จแว่นแคว้นแดนใกล้ไกล เป็นหลักชัยเกื้อการุณด้วยบุญญา
พระเนตรส่องเยือนยนชนท่วนถิ่น พระกันยินปลดเปลื้องภัยไทยทั่วล่า พระหัตถ์โอบประคองผองประชา พระเมตตาคุ้มถิ่นฐานเนิ่นนานปี
ทรงขับกล่อมวรรณศิลป์คู่ถิ่นล่า พันพฤกษางามชุ่มชื้นทุกพื้นที่ ทรงบรรเลงพระราชนิพนธ์งานดนตรี
ราชภักดีทั่วเขตคามเดินตามรอย
ราชภักดีทั่วเขตคามเดินตามรอย
นี่คือขบวนเทิดพระเกียรติ เทิดไทยเอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทย มีผู้อัญเชิญธงนะครับ ประจำพระองค์นะครับ นั่นก็คือน้องเต น้องภูผา น้องฟาร์มนะครับ แล้วก็น้องศิระนัยนะครับ นี่คือความตั้งใจนะครับ เราชาวเทพพลประดิษฐารามนะครับ รังสรรค์ขบวนนี้ขึ้นมา การร้อยตาข่ายเครื่องแขวนนะครับ ซึ่งเป็นผลงานและฝีมือของชาวคุ้มของพวกเราทุกคนครับ พวกเราไม่ได้เช่ามาจากไหน พวกเราทำเองสุดฝีมือ
และต่อด้วยขบวนประวัติบั้งไฟนั่นเองนะครับ อย่างยิ่งใหญ่ นำเข้ามา
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งผู้ที่อัญเชิญป้ายประวัติบั้งไฟก็คือ
ฟังเด้อ เฮาสิบอกแผนการให้ฟัง
คุณเบิร์ตนะครับแล้วก็
ขอให้พญาปวก
น้องไข่มุกครับ
เฮ็ดจอมปลวกเกิดก่
กวินธิดาโคตะบุญมีพร้อมด้วยนะครับเครื่องนะครับประกอบการแสดง
อขึ้นสู่ท้องฟ้าแดนดาวเมืองสวรรค์ พญามอดน้อยนั่น ขึ้นไปกัดแห่ง
จากนักเรียนโรงเรียนบ้านกวดโคกสว่างนำโดยนะครับท่านผู้อำนวยการเทียนชัยพลรัตน์ครับ
แม่นอาวุธพญาแถนร่วมตั้งบริวาร อันพญาแมงงอด
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างมากนะครับ และนี่คือขบวนประวัติบั้งไฟนะครับ
นำเสนอในรูปแบบของการแสดงแสงสีเสียงบนรถบุพชาติขนาดใหญ่จากคุ้มวัดของเราครับ
ใช่ครับ ซึ่งเราจะมาเล่าตำนานความ
บำเพ็ญเพียรภาวนา จนพระอินทร์ได้ชุบร่างเป็นบุรุษรูปงาม ครั้นต่อมา พระอินทร์ได้ประทานนางอุดรกุรุทวีปให้เป็นคู่ครอง พญาคันคากและนางอุดรกรุทวีป ได้ศึกษาพระธรรม และเทศนาสั่งสอนมนุษย์และสรรพสัตว์อยู่เป็นนิจ มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ครั้นได้ฟังธรรมะจากพระโพธิสัตว์คันคาก ก็เกิดความเลื่อมใส จนลืมถวายเครื่องบัตรพลีพระยาแถน ซึ่งเป็นผู้กำเนิดเผ่าพันธุ์ และบันดาลน้ำแก่มนุษยโลก
ว่าไดสินทูเฒ่า เกิดเหตุหยังในเมืองลาง มนุษย์สัตว์เป็นหยังห่าง เส้นสวงขาหลายมือวัน มันคือแปรเปลี่ยนผัน บ่เส้นเฮาคือเก่า
นี่คือการแสดงประวัติบั้งไฟจากเทพพลประดิษฐาราม พอแถนเอ๋ยผู้อยู่แดนสงบสุขบนสวรรค์ดอกเมืองฟ้าพ่อลูกหลานเฮ็ดน้ำบ่ได้ฝนหาไงบ่ห้วยห้ำน้ำกะบ่มีมากขังป่าตายผู้อองร้องได้แต่มองขึ้นฟ้าผินหน้าต่อพอแถนบัดนี้พอแถนรับรู้รับทราบเศร้าประซาส้นเท่ากัดสิได้เฮ็ดบุญบั้งไฟจูดบั้งไฟขึ้นอาจลาดฟ้าให้พ่อพญาแถนหูแล้วให้บันดาลฝนโปรยปลายมาสู่ภาคพื้นได้เฮ็ดเกษตรกรรมแน่ทอน
เมื่อครั้งพระโพธิสัตว์ ได้เสวยพระชาติเป็นคางคก ได้ปฏิสนธิในครรภ์พระนางสีดา เมื่อเติบใหญ่ ได้บำเพ็ญเพียรภาวนา จนพระอินทร์ได้ชุบร่างเป็นบุรุษรูปงาม ครั้นต่อมา พระอินทร์ได้ประทานนางอุดรกุรุทวีปให้เป็นคู่ครอง พญาคันคากและนางอุดรกรุทวีปได้ศึกษาพระธรรม
ขอต้อนรับ
และเทศนาสั่งสอน
ทุกท่านเข้าสู่ขบวนผาแดงนางไอ
มนุษย์ และสรรพสัตว์อยู่เป็นนิจ มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
นี่คือ
ครั้นได้ฟังธรรมะ
ผาแดงและนางไอนางไอเป็นธิดาของพระยาขอมนะครับ
จากพระโพธิสัตว์คันคาก ก็เกิดความเลื่อมใส
ผาแดงไอเพิ่นมักนางไอหลายนะครับวันนี้นางไอของเราคือคุณน้ำตาล
จนลืมถวายเครื่องบัตรพลีพญาแถน ซึ่งเป็นผู้กำเนิดความฝัน และบันดาลน้ำแก่มนุษยโลก
ผาแดงของเราคือคุณนัทครับ ขอเสียงประมือให้ผาแดงนางไอของคุ้มเทพพลประดิษฐารามหน่อย
ว่าไดสินทูเฒ่า เกิดเหตุหยังในเมืองลาง
แล้วก็มีนายพานนะครับนายพานแจกนายพานแจกสิไปยิ่งกระหอกดอน
มนุษย์สัตว์เป็นหยังห่าง เส้นสวงขาหลายมือวัน มันคือแปรเปลี่ยนผัน
ที่เอาเนื้อมาปั่นสู่พี่น้องกินนะครับ
บ่เส้นเฮาคือเก่า ขอให้เจ้าบอกเรา
และตามมาด้วยนะครับ
แก่เฮาแน่เด้อ
กระหอกดอนและเท้าพังค
ข้าแต่แถนไพเทพ
ป๊าดกระหอกดอนปีนี้ไหม
บัดนี้ทางเมืองหลาง
ท้าวพังคีของเราปีนี้นะครับ
มนุษย์ทางการเส้นไหว
รับบทโดยคุณต้น
ย้อนมันไปนบน้อม
ตามด้วยทหารของนาคนะครับ
คันข้าแม่นพญา
คุณปังปอนแล้วก็คุณบอสนะครับ
คำลำลือบอกว่า งามดังถ้วยเทพ
ตามมาดู
ฟังธรรมะบอกได้
มีขบวนของกระหอกดอนนะครับกระหอก
ดังพระโพธิสัตว์
พวกมนุษย์หนา
ดอน
สุดยอดเลยครับ
เหลือง
สุดยอดนะครับใช่ไหมครับพี่บอลครับ
มันอวดดีหลาย
นายพรานเลือกยิ่งได้เลยสิยิ่งตัวไหน
บ่ถวายเครื่องเส้นบัดนี้
ทั้งสามตัว
แมน
เป็นตะอิมบ่ล่ะ
ปิ้นหน้าไป เคารพเดรัจฉาน
<laughs>
แม่นพญาคันคาก
ต่อไปนะครับเป็นขบวนส่งเสริมอาชีพนะครับ
สัตว์ด้อยกว่ากู เฮาสิเห็นดีกัน
หลากอาชีพหลายหน้าที่มีความหมายหญิงและชายของชาวคุ้มงามวิถี
กูขอสาปแซงไป ขอให้เมืองมนุษย์
เทพพลเรานั้นมีของดีงานใบตองบายสีเครื่องแขวนไทย
อย่าได้มีคนป่วยตกลง เป็นเวลา7 ปี
เกษตรกรรมงานประมงยังคงมีเสริมชีวีแสนสุขแสนสดใส
เดือนจาก ทั้งเสนาไทย ขอให้ป่าแดง
ขบวนนี้นำเสนอไม่เหมือนใคร
ตายน้ำขอ
เป็นอย่างไรขอเชิญชมสมดังใจ
อย่าได้ไหลหลาก แทนกระทั่นโถงห่วย อย่าให้มีน้ำ
หมกปลาก็มีขายด้วยกันเด้
หมกป่าแซ่บบอนอ
อ เห็นปลายก็มีบักนี่
จนกว่า
ครับ
บักม่วงมีเบิร์ดเศรษฐกิจพอเพียงของในกลุ่มบ้านเทพ
มันสิ เครื่องเส้นของบ้านเมือง
อันนี้ต้นนี่อย่างนี่แม่เบี้ยอีหยังนี่
คน ไอ้นั่นเบี้ยข้าวโพดเนี่ยค่ะเพิ่นปลูกเอง
เบี้ยข้าวโพด
โอ้เบี้ยข้าวโพดนี่คือเศรษฐกิจพอเพียงวิถีชุมชนโอท็อปของ
อ๋อ ครับ
อันนี้โอโถกับคำขวัญเลยค่ะมาเตยไม้
เฮ้าแม่ ใบสี นะครับ
พวงมาลัยก็ยังมี
ดอกไม้สดนะครับงามจรดพวงมาลัยนี่คือคำขวัญใช่ครับอาชีพของคุ้มเราครับ
งานฝีมือเนาะ
อาชีพทำนา
อาชีพทำนาโอ้พระโคเสียงไทย
อ๋อ
ผู้
อันนี้
ลากพระโค
ก่อนจะลงหน้าเพื่อจะมีพิถวายมีการแห่
ครับ
ยิ้มแน่อีพอผู้ละจังไหนเนาะ
หวยผีตาแหกนะครับ
เอ๊ะคุณน่ะ ยายนวลผิดแต่ยายบูมาหมดมันเหลือแต่หาบแต่กระบุงหัวว่าปีใดมาเจ้ากระบุงยายบู
หาบตะกะบงแม่นว่าปีไหนปีไหนก็ได้
ยายบู ยายบูจะหา ยายบูยายอยากจะหาบได้กล้าว่าสัตว์ยายแหลกจำได้หน้าว่าสัตว์มันเลยเนาะมันแต่อาชีพไม่เฮามันก็ต้องได้เฮ
ครับแล้วก็มีอาชีพประมงนะครับน้องสไปซ์เป็นผู้ถือป้ายนะครับ
ไม่ไงนี่ไม่ไงนี่โอ้ยสุดยอด
แม่ไงไพ่วันมันบอนี่ เพิ่นว่าสิแต่งให้คนจือบ่ได้นี่เด้อยายไพวัน เพิ่นยกย่อยกย่อนะครับ
อ้าวอันนี้มันไหซ่องสร้างรายได้เด้อค่ะเด้อ
อันนี้ไหซองไหซอง
โป่งลางไหซ่อง
ดนตรีโปงลาง
คุณครูแบงคุณครูแบงน้ำ
นักเรียนลูกๆนักเรียนจากโรงเรียนครุราชรังสรรค์นำโดยท่านผู้อำนวยการปริญญานันทมีชัย
สุดยอดเลย
สร้างรายได้เด้อค่ะเด้อนี่สามารถ
นี่นะครับใช่เป็นการสร้างรายได้จากดนตรีนะครับ
ถูกต้องครับ
เด็กๆครุราชรังสรรค์อยู่ในคุ้มเทพพลประดิษฐารามเวลาไปแข่งศิลปหัตถกรรมได้รับรางวัลมาตลอดนะครับ
ต่อด้วยขบวนส่งเสริมสังคมครับเชิญชวนท่องเที่ยวหนองคายสายสัมพันธ์30 ปีสะพานไทยลาว
ผู้ถือป้ายนะครับนั่นก็คือคุณครูเฟย่าและคุณครูจูรีสนะครับจากประเทศเยอรมนีเป็นตัวแทนนะครับมาสอนนะครับวิชาภาษาต่างประเทศจากโรงเรียนครุราชรังสรรค์นั่นเองนะครับ
ร่วมเฉลิมฉลองนะครับ30 ปีสะพานมิตรภาพไทยลาว
โรซาริโอไปก่อนค่ะโรซาริโอไปก่อนคุณครู
เอาเมื่อสักครู่นี้เป็นคุณครูจากโรงเรียนครูเดียนะครับแล้วก็ครูชาวนะครับจากโรซาริโอวิทยาตรงนี้นะครับจะเป็นคุณครูเฟย่าและคุณครูจูริสจากเยอรมนี
ท่านผอ
นะครับ ท่านผอ.
ถอยมาด้วยมาเลย
ปริญญานันทมีชัยนะครับนี่คือครูชาวต่างชาติที่มาสอนภาษาต่างประเทศให้ลูกนักเรียนของชาวคุ้มเทพพลของเรานะครับ
แล้วมาอีกป้ายมาอีก
ไม่มีดินผืนใดให้ไออุ่นเท่าผืนดินแผ่นดินไทย
คุณครูเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับนี่ก็คุณครูโรงเรียนครุราชรังสรรค์นะครับเป็นคุณครูชาว
ภูมิใจแทนผอ.นะครับเพราะว่าคุณครูมาสอนแลกเปลี่ยนเนี่ยได้ร่วมประเพณีด้วยเชื่อว่านี่จะเป็นประสบการณ์เมื่อคุณครูเดินทางกลับไปที่บ้านน่าจะเอาได้กลับไปเล่าให้คนที่ประเทศได้ฟังด้วย
อันนี้เป็นการแสดงของน้องๆ
มาจากเยอรมนีนะครับ
การแสดงของ
นี่คือการแสดงนะครับ จินตลีลารักถิ่นเกิดนะครับจากโรงเรียนครุราชรังสรรค์
กรรมการบอกว่าถ้าเต้นแรงกว่านี้หนูจะได้คะแนนเพิ่มนะครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นแรงใจให้ลูกๆของเราหน่อย
จากครุราชรังสรรค์นะคะจากครุราชรังสรรค์
จากโรงเรียนครุราชรังสรรค์
ผอ.มีรางวัลให้ใช่ไหมฮะ รับรางวัลจากผอ.ด้วย
ผอ.แจกทิปแล้วนะครับแจกทิปให้ลูกๆของเรานะครับผอ.ต้องเต้นด้วยนะครับ
จบเลยจบเลยผอจบ
ผอ.บอกว่าอาจจะอยาก โอ้คุณยาย
คุณยายอวยใช่ไหมครับ
ว้าว
โอ้แบงค์สีม่วง
แม่ยกแม่ยก
500เลยนะครับ
ทำไมสีมันห่างกันจังเลยคุณยาย
<laughs> พี่บอลครับสีเขียวเอาไปบ่มก่อน
อ๋อมันยังไม่สุกเหรอครับ
ยังไม่สุกครับ
รออีกเนาะ
ใช่ เอาไปบ่มให้สุกก่อนนะลูก นี่คือการแสดงของนักเรียนนะครับจากโรงเรียนกรุราชรังสรรค์ครับ
เป็นการปลูกฝังให้เด็กๆรักถิ่นของตัวเองบ้านเกิดของตัวเองนะคะ
และก็ตามมาด้วยป้ายรณรงค์เพื่อส่งเสริมสังคม ป้องกันโรคร้ายพัฒนาร่างกายสังคมไทยเข้มแข็ง
สุขภาพดีเริ่มที่อาหารรสหวานมันเค็มเติมเต็มผักผลไม้นะครับออกกำลังกายเป็นนิจชีวิตเป็นสุขเสียงปรบมือต้อนรับขบวนนักกีฬา
ขอ นักกีฬาโบกมือหน่อยนักกีฬาโบกมือหน่อยนะครับส่งเสริมการออกกำลังกาย
ฤดูฝนมาถึงนี่ต้องระวังเลยนะครับ
นะครับหยุดไข้เลือดออกนะครับไข้เลือดออกเป็นพาหะนะครับยุงลายชีวิตสดใส ลดกินหวาน
มันเค็ม
เข้มนะครับถึงมันจะอร่อย
แต่ลดลงหน่อยนะเพราะเป็นห่วง
ลดลงหน่อยเพื่อเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเทพพลเป็นห่วงนะครับ
ต้องครับ
ขบวนนะครับแล้วก็ สำนึกในคุณค่าชีวิตหลีกหนีสารเสพติดและความประมาทครับ
เดินเล
เดินเลยนะครับคนเก่งครับแยกขยะให้เป็นนิดลดมลพิษให้โลกได้หลากหลายสิ่งใช้ใหม่เริ่มต้นได้ที่ตัวเรานะครับ
ย โอ้โหคันนี้รวมไปเป็นผลิตภัณฑ์
โอ้โหสวยมากเลยนะครับ
เป็นรีไซเคิลด้วยนะครับ
ใช่ครับถือว่าเป็นขบวนที่นำขยะที่เรามารีไซเคิลมาสร้างสรรค์เป็นขบวนแต่ว่ามีความสวยงามนะครับ
ถูกต้องแล้วก็รวมไปถึงสวัสดีพบกันใหม่ปีหน้าในวันขึ้น15ค่ำเดือน 7
ใช่ครับแสดงว่าเป็นสัญญาณว่าถึงช่วงสุดท้ายของขบวนเทพพลประดิษฐารามของเราแล้วนะครับผู้ที่ถือป้ายพบกันใหม่ปีหน้านั่นก็คือนายจักรวาลสุวรรณแหวงน้องดีฟนะครับแล้วก็นางสาวหทัยชนกวงดวงแก้วน้องเอ๋ย
และแน่นอนครับต่อด้วยเสริงบั้งไฟเป็นกรอนเสริงบั้งไฟใจกับเสริงมาครับมาโดยป้ายนำมาทั้งสองท่าน
ใช่ครับผู้ถือป้ายนะครับก็คือคุณปอนและคุณเคนโด
คุณเบลคุณเบล คุณเบลปอน
คุณปอนนะครับโบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อย นางป้ายเสริมได้นะครับ
อาจจะยัง
แล้วก็ตามด้วยขบวนเสริงบั้งไฟของชาวเทพพลประดิษฐารามนะครับนำโดยนะครับแม่ม่อนไข่แม่จอยแม่เหมือนแม่ปุณแม่ออนแม่น้อยแม่ละดาแม่ปอนแม่สวัย ขอเสียงผู้ส่งนะ นำขบวนโดยแม่ตุ๊ตู่นะครับ เสื้อเหลืองๆ ผู้งามๆ
อันนี้เป็นสาวเซิ้ง 2,000 ปี
โอ้
มายามใดก็เป็นมีแต่ผู้งามๆ เบิ่งแม่ม่อนไก่แล้วยิ้มบ่หยุดบ่ได้
มาแล้ว มาแล้ว เซิ้งบั้งไฟเฮาแม่
จ่ายกาบเซิ้งมาแล้วพี่น้อง
ผู้ใดเป็นผู้จ่ายกาบเซิ้ง
ลูกชายแม่บอก
คุณฟุก คุณฟุกเป็นผู้จ่ายกาบเซิ้ง
อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนคุ้มวัดเทพพลปีนี้เด้พี่น้อง ผู้ใดม่วนคักให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อแม่เด้อ
เอาแม่ เอาหัวบั้งไฟขึ้นแม่ เอาหัวบั้งไฟขึ้น เอาหัวบั้งไฟขึ้น คือม่วนแท้ล่ะขบวนนี้ เอ้ย ขอเสียงส่งท้ายให้เทพพลประดิษฐารามแน่
ผู้ใด